วันนี้เราจะพามา
ให้นนท์เป็นไกด์ดีกว่า
อ่าได้ได้
The Hall of Fame นะครับ อาเชิญพี่นนท์เป็นไกด์กับ
โอเคครับ
Brother นะครับ
อ่าก็วันนี้มีพระวิหารพี่อนุวัฒน์นะครับพี่อนุวัฒน์เนี่ย
ครับพี่อนุวัฒน์
ดูแลเรื่อง content ทั้งหมดส่วนผมเนี่ยดูแลในเรื่องของ graphic design นะฮะแต่ว่าเราก็มีอีกหลาย ๆ ท่านนะฮะอย่างอย่างพี่หมีนะแล้วก็พี่เจริญเจ้าของโปรเจกต์
พี่หมีเป็นใครพี่หมีอยู่ที่
เอ่อ เอ่อพี่หมีก็อยู่ที่ Modern Form อ่าเขาจะออกแบบโครงสร้างทั้งหมด
Modern Form
อืม
อันนี้ก็เป็นลายมือของพี่เจริญจริงๆ อันนี้เป็น
อืม
ชาวเลข
ชาวเลขภาษาชาวเลข
เป็น shorthand
อ๋อ
เป็น Great Great Shorthand
อ่ะ ก็แปลว่า Hall of Fame
ครับ
นี่ Hall of Fame
คือสมัย ก่อนนี่จำได้เลยนะครับพวกเรียน commerce ใช่ไหมครับต้องเรียนชวเลข
ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่
เพื่อความรวดเร็วในการจด
ครับ
สมัยนี้อ่าโอเค
จัดเรียนเสียง
ครับ
ครับงั้นเรา
อันนี้เราก็เดินเข้าไปเลยนะฮะ
เข้ากันเลย
อ่าเมื่อมาแล้วทางซ้ายคืออะไรเอ่ย
นี่ก็เป็น จุดเริ่มต้นของ นิทรรศการนะครับ หรือ Hall of Fame นี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่ง นะครับ ก็คือความเป็นมาของคณะเซนต์คาเบรียลนะครับ ก็ปีเนี่ยอันนี้เราจะเรียกว่าออกแบบมาเนี่ยพี่หมีออกแบบมาก็คือว่าเป็นคล้ายๆว่า เอ่อ timeline timeline นะให้มีจุดนำสายตาเพื่อที่จะได้เข้าสู่เอ่อ step ของเอ่อแต่ละปีแต่ละปีเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เรื่องของ ประวัติความเป็นมาของภาโดดาคณะเซนต์คาเบรียลนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นตระกูลของพระเจ้าวิหาร นะฮะนี่ก็เป็น
เป็นเป็นคณะนักบวชซึ่งเขาเรียกว่าพาราดาซังกัสเซงเบียนแห่งประเทศไทยกลุ่มแรกนะครับเป็นมิชชันนารีที่เข้ามาทำงาน ที่ประเทศไทย เริ่มตั้งแต่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนั่นนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด แล้วก็หลังจากนั้น ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบแปด เนี่ยก็เริ่ม มาถึง บราเดอร์โรกาเซียนท่านเนี่ยครับที่คิดอยากจะ ทำโรงเรียนเฉพาะกลุ่ม ให้กับเด็กๆที่สนใจเรื่อง การทำมาค้าขายในขณะนั้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่เป็นโปรแกรมหนึ่งการเรียนโปรแกรมหนึ่งของโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักเมื่อก่อนนะครับสุดท้ายท่านก็ได้แยกออกมาที่เขตสาทรเนี่ยครับในภายหลัง
อืม
เนี่ยครับรูปของท่านบราเดอร์
ครับ
โรกาเซียนแมรี่
จริงๆพวกบราเดอร์ได้นำเอา เขาเรียกอะไร
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีนวัตกรรมความรู้อะไรเข้ามาในตอนต้นๆเนี่ยเป็นผู้นำทางการศึกษา
ความรู้ ครับ อืม ครับ
รูปแบบใหม่ๆเอ่อเรียกว่ายุคทันสมัยในช่วงนั้นหรือล้ำสมัยของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ
พิมพ์ดีด
เรียนพิมพ์ดีดเรียนชาวเลขเรียนภาษาต่างประเทศแล้วก็ทางความเชื่อทางพระศาสนาก็ยังมี
ครับ
มีกลุ่มที่ ศรัทธาต่อพระนางมารีแล้วก็
อืม
มีการสวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนขอพรจากแม่
ครับ
ซึ่งเป็นเดอร์คณะเจคเบียนเนี่ยนำเข้ามาในประเทศไทยเป็นกลุ่มแรก
ครับ
ตอนนี้ก็ได้มอบส่งให้กับมิสซังกรุงเทพแล้วก็ศูนย์ของคนมารีก็อยู่ที่วัดเชิญหยุยที่สาทรเนี่ยครับ
ครับ
อ่าเยนวัฒน์พูดต่อ
อืม
ACC ช่วงนี้
ก็ในยุคแรกๆเนี่ยนะฮะ นักเรียนก็จะเป็นนักเรียนชายล้วนเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของ วิชาทางด้านบัญชีนะฮะชวเลขคุณดีดนะครับแล้วก็มีเรื่องของที่เป็นตัวเด่นที่สุดก็คือเรื่องภาษาอังกฤษซึ่ง
อืม
วิชาทั้งหมดเนี่ยจะสอนด้วยภาษาอังกฤษทั้งหมดนะฮะตำราต่างๆก็เป็นตำราที่มาจากต่างประเทศหมดเลย
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็น โรงเรียนพาณิชย์หรือวิทยาลัยแห่งแรกที่ใช้หลักสูตรภาษาอังกฤษหรือเป็นวิทยาลัยอินเตอร์แห่งแรกในเมืองไทยเลยก็ได้นะก็กว่า
อืม
แปดสิบห้า ปีแล้วนะฮะ
ครับ
งั้นสิ่งที่ที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคต่างๆเนี่ยก็ก็มีมาเพราะว่าสิ่งที่ เอ ซี ได้พยายามกำหนดก็คือวิชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง commerce ทั้งหมดเลย
อืม
ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่บริษัทต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทยไม่ว่าจะบริษัทใหญ่ๆที่ที่อยู่ตาม เจริญกรุงใช่ไหมฮะในแหล่งแหล่งค้าขายนั่นนะ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นบอร์เนียวเบอร์รี่จูเกอร์นะฮะหรือว่าหลุยส์ทิเรโนเวนนะฮะ
ครับ
ก็มักจะมาขอเด็กจาก เอ ซี เนี่ยไปทำงานเรียกว่าผลิตออกมาได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับ
เพราะว่าภาษา
ส่วนใหญ่ได้งานก่อนจบด้วยซ้ำ
เพราะว่าภาษาใช่ไหมครับ
เพราะหนึ่งภาษาคุณดีดเป็นชาวเลขเป็นนะฮะผู้ชายนะฮะก็ก็สามารถที่ไป take note หรือเป็นเลขา เอ่อจะเห็นได้ว่าเรียนชวเลขไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเยอะสุดทราบไหมฮะ
อยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่ United Nations
อ๋อ
ไปอยู่ที่โครงการของ ยู เอ็น เกือบหมดเลยนะ ยู เอ็น UNESCO เอส แคป นะครับไปเป็น steno หรือพนักงานจดชวเลขนะฮะแล้วก็แกะออกมา
ครับ อืม
ได้ดิบได้ดีกันหลายคนเลยนะครับบางคนก็เข้ามาในวงการทูตไปเรียนต่อทางกฎหมายนะฮะก็เข้าไปทำทำจนกระทั่งเป็นนักการเมืองก็มีเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพกัน นะครับ เราก็ผ่านมาหลายยุคฮะมาถึงยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เอ ซี ก็มีประวัติค่อนข้างจะหวือหวานิดนึงเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยกลายเป็นที่ตั้งของค่ายทหารญี่ปุ่น
อ๋อ
นะฮะ
ทหารญี่ปุ่น
มา ทหารญี่ปุ่นมาตั้งค่ายในนี้เลยนะครับมามามีการสวนสนามมีอะไรต่างๆเนี่ย
ยึด
ผมได้รับรับการบอกเล่าจากผู้ใหญ่ที่เป็นศิษย์เก่ารุ่นแรกๆเลยนะฮะ
ครับ
เลขประจำตัวก็ยังเป็นหลักเดียวอยู่นะครับ
อืม
ก็บอกว่าคนเรียนก็เรียนไปอยู่มุมหนึ่งของตึกไอ้ของสนามนะฮะส่วนพวกที่ซ้อมรบก็จะซ้อมกันไปจัดแถวไปอยู่ด้านหลังที่สนามฟุตบอลปัจจุบันนี้
ครับ โอ้ โอ
นะฮะ
้
จนกระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยสงครามสงบลงนะครับก็ กลับมาเปิดเต็มที่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการดำริระดมทุนกันทางคณะก็ให้มาสร้างตึกนะฮะตึกแรกก็ใช้ชื่อตึกของผู้ก่อตั้งเลยก็คือ
อ๋อ
Brother Rogation นะ
ครับ
ก็ตั้งชื่อตึกว่าตึก Rogation หรือบางคนก็จะเรียกว่าโรงเกษียณกัน
อ๋อ
นะครับ หลังจากนั้นท่านก็มีผู้ช่วยมือหนึ่งท่านหนึ่งนะฮะที่เข้ามานะซึ่งทุกคนเนี่ยจะรู้จักกันดีก็คือท่าน Brother เบอร์ดังของเรานะฮะเรียกว่า
ครับ
เป็นนักบวชหนุ่มนะฮะมาจากอินเดียนะครับ
อืม
self learning หมดทุกอย่างนะฮะวิชา commerce เนี่ยมาเรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลยนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดมาสอนมาสร้างหลักสูตรขึ้นมาใหม่นะฮะ
อืม
ท่านจะเชี่ยวชาญมากในการสอนสองเรื่องคือเรื่องของ moral
อืม
กับวิชาของของพาณิชย์ควบคู่ไปเลยนะเพราะฉะนั้นในยุคต้นๆเนี่ยเราจะบิวเรียกว่ากลมกลืนมากในเรื่องของศีลธรรมจรรยาบรรณจริยธรรม
ครับ อืม
นะควบคู่กับการทำเอ่อเรียนการค้ากัน
ครับ
นะครับจนกระทั่งก็ได้รับรางวัลนะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินี
ครับ
นะครับหรือพระพันปีหลวงนะฮะ
ครับ
Brother เบอร์นาร์ดเนี่ยอยู่มาถึงห้าสิบปีนะฮะ
ครับ
เอ่อเรียกว่าทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยกลับบ้านเลย
โอ้
นะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นท่านอธิการ นะทุกท่านที่เคย เข้ามาบริหารแล้วก็เข้ามาพัฒนาฟื้นฟู แล้วก็ ปรับปรุงทุกอย่างเนี่ยให้ให้ก้าวหน้าไปนะครับก็ปัจจุบันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสี่ห้ายี่สิบนะครับ
อืม
ท่านปัจจุบันก็อยู่ตรงนี้เองนะครับท่าน Brother วิหาร
ครับ
นะครับศรีหพลนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมาดูแล เอ ซี อยู่นะฮะแล้วก็คงจะพยายามให้ เอ ซี เนี่ยผลักออกไปในในทิศทางอนาคตต่อไปนะครับ
อืม
ปัจจุบันโรงเรียนก็ขยายใหญ่มากนะฮะจากสนามฟุตบอลหนึ่งสนามนะครับเรือนไม้นะฮะมีอาคารมากมายเลยซึ่งก็พร้อมที่จะรองรับ นักเรียนนักศึกษาที่จะเข้ามานะฮะ เราได้มีการก่อตั้งนะครับ เรียกว่าอะไรฮะสมาคมศิษย์เก่าขึ้นมานะฮะเพื่อรวบรวมเพื่อจะได้เกิดเป็นกำลังสองฝ่ายนะฮะโรงเรียนกับศิษย์เก่าที่จะร่วมมือกันที่จะเข้ามาพัฒนาและเสริมเสริมสร้างความแข็งแรงเข้ามาด้วยกันพร้อมกันนะครับสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญพาณิชย์เองเนี่ยก็ได้ทำคุณประโยชน์หลายอย่างนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการก่อตั้งมูลนิธิเพื่อรำลึกถึง Brother ผู้ก่อตั้ง เอ ซี ของเราก็คือมูลนิธิ Brother Rogation หรือมูลนิธิ Rogation นี่เองนะฮะ มูลนิธินี้เนี่ยเป็นมูลนิธิที่จะเน้นการให้การศึกษาหรือมอบทุนการศึกษานะให้กับครูโดยเฉพาะ
อืม
นะครับ จุดประสงค์วัตถุประสงค์หลักเลยต้องการพัฒนาครูขึ้นมานะให้ครูมีคุณภาพนะไม่ว่าครูสาขาใดก็ตามที่สอบผ่านคัดเลือกทุนเข้ามานะก็จะมีการการพบกันก็จะมีเรื่องของการพบปะระหว่างครูที่ได้ทุนกันทุกปีนะฮะซึ่ง ทางท่านที่การหรือผู้อำนวยการทุกทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่ให้โอวาทแล้วก็ทำความรู้จักสนิทสนมกัน นะครับ
ตอนนี้มีครู ในภาครัฐเนี่ยที่ได้รับทุนจากเราเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนละ
ร้อยสี่สิบคนแล้ว
มีหลายรุ่น
ฮะ
ซึ่ง มูลนิธินี้ก็เป็นห่วงเรื่องการคุณภาพการศึกษาของประเทศไทยทำยังไงถึงจะมีคุณภาพดีขึ้น เพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำสูงแล้วก็คุณภาพการศึกษามันก็ไม่เท่ากันระหว่างเมืองกับ
ชนบท
ชนบทอย่างเงี้ยครับก็เลยให้ ครู ที่อยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยสมัครเข้ามาเพื่อที่จะได้รับทุนนี้เรียนต่อแล้วก็พัฒนาโรงเรียน
เรียนที่นี่ด้วยใช่ไหม
เรียนมหาวิทยาลัย
อ๋อเรียน
เรียน
ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้
มหาวิทยาลัยที่ตัวเองเลือกเลย
ทุนจะเป็น
ทุนจากที่นี่
มูลนิธิ Vocation สนับสนุนไป
อืม
ครับ เขาก็มีการสร้างเครือข่าย ว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง อยู่ที่ไหนกันยังไงบ้างเรียนจบอะไรกันยังไงบ้างแล้วก็ปีละครั้งก็จะมาพบกันมีสัมมนาแล้วก็มีทานข้าวมีไปทัศนศึกษาร่วมกัน
อืม
มันเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า กลุ่มที่ เราให้ความหวังว่าการศึกษาจะได้พัฒนาจากกลุ่มเขาแต่เขาก็ยังเป็นส่วนน้อยในส่วนใหญ่ของประเทศไทยอยู่
ครับ อืม
แต่สิ่งที่ทำมาถือว่าเป็นคุณภาพที่เริ่มจาก ACC เนี่ยครับมูลนิธิ Vocation มีคุณสนั่นอำพลกุลเป็นตอนนี้เป็นประธานอยู่ครับ
ครับเป็นเป็นประธานมูลนิธิอยู่ครับ
ประธานมูลนิธิซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเป็นประธาน มูลนิธิต่อกันมา ต่อไปท่าน
ตอนนี้ คุณสนั่นก็ดูแลอีกหนึ่งสมาคมนะครับก็คือสมาคมผู้ปกครองและครู นะฮะซึ่งเป็นสมาคมที่ดูแลทั้งครูแล้วก็เป็นตัวที่จะช่วยประสานความเข้าใจนะฮะระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนนะครับซึ่งอันนี้เราอาจจะขยายผลได้มากกว่าผมนิดนึงเพราะว่าได้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางด้านนี้นิดนึงครับเชิญครับ
จริงๆท่านสนั่นมีภารกิจมากมายนะในขณะนี้แต่ท่านก็ยังทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูให้เราอยู่ท่านอยู่กับเรามา ยี่สิบสอง สมัย สมัยละสองปี ตั้งแต่ก่อตั้งมาก็
สี่สิบสี่ปี
มีไม่กี่ท่าน มี ท่านอะไรนะชื่อมีเชา ท่านหนึ่งคุณวิเชียรชื่อมีเชาท่านแรกๆที่ที่
คุณวิเชียรฮะ ครับ
เป็นนายกมาแล้วก็ทำหน้าที่แทนแล้วสุดท้ายท่านสนั่นก็อาสาแล้วก็มาช่วยตรงนี้ ก็ได้ทำความเจริญให้กับ โรงเรียน แล้วก็ท่านก็ได้เป็นนายกสมาพันธ์ผู้สมาคมผู้ปกครองและครูของมูลนิธิคณะเรียนประเทศไทยด้วย
อืม
ก็โดยอาศัย ท่านนี่แหละได้ เขาเรียกว่าได้เอื้อประโยชน์ให้สำหรับการศึกษาของประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับที่มีศิษย์เก่าอย่างท่านสนั่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านเองก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานหอการค้าด้วย
อืม
นะฮะซึ่งณปัจจุบันภารกิจมหาศาลเลยนะครับ เรามี สมาคมที่เกี่ยวข้องกับศิษย์เก่านะฮะเรามีสมามูลนิธินะครับ ที่ดูแลเรื่องของการศึกษาเนี่ย ในเวลานั้นเนี่ยเราพบว่าแล้ว หน่วยงานไหนเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักจริงๆที่จะดูแลเรื่องการศึกษาของเด็กของเราเองนะฮะทางอดีตนายกสมาคมของเรานะฮะคุณดรแสงชัยอภิชาติธนาพัฒน์เนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็ได้ดำริก่อตั้งมูลนิธิ Brother Bernard นะโดยใช้ชื่อของ Brother Bernard ครูที่ทุกคนเนี่ยเคารพรักมากนะครับ ก็ก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อมุ่งเน้นในการที่จะพัฒนานะฮะ ACC โดยเฉพาะเลยระดมทุนหาทุนให้การศึกษากับเด็กนะครับแล้วก็สร้างช้างเผือกขึ้นมานะฮะและจากความร่วมมือกันทั้งทุกมูลนิธิเลยเนี่ยเราก็ได้ครั้งหนึ่งเราเคยได้รวมตัวกันพัฒนาหลักสูตรปริญญาตรีซึ่งได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค นะที่รู้จักดีเนี่ย เราได้ตั้งหลักสูตรที่ใช้ชื่อของ ACC ขึ้นมาเราเรียกว่า ACC School of Commerce นะครับก็ได้ผลิตนักศึกษาปริญญาตรีนะฮะที่เป็นความร่วมมือระหว่าง ACC กับ เอ แบค ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นแปดรุ่นนะฮะซึ่งก็กำลังพิจารณาอยู่ว่ากำลังจะผลักดันอะไรกันออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเห็นว่า จากประวัติที่ผ่านมามากมายเลยนะครับก็จะมีจุดเริ่มต้นหรือไทม์ไลน์ที่เราได้ทำเอาไว้เพื่อจะได้ทราบกันนะฮะจากอดีตถึงปัจจุบันนะฮะตั้งแต่ ปี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับจนกระทั่งถึงปีนี้นะฮะ สองพัน ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เราได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราได้ ร่วมมือกันภายในประเทศเอ่ยนะครับ ร่วมมือกับทางสำนักรัฐประชาชนจีนนะครับในการที่จะผลักดันและจัดสอนหนังสือจีนขึ้นมามีการก่อตั้งห้องเรียนขงจื่อ นะเป็นแห่งแรกของ
อืม
วิทยาลัยเอกชนอาชีวะนะครับในประเทศไทยเลยนะฮะซึ่งจะเน้นการเผยแพร่วัฒนธรรมในด้านการใช้ภาษาที่เรียนภาษาจีนแล้วก็วัฒนธรรมอื่นเช่น
อืม
ดนตรีนะฮะแล้วก็เกมกีฬาก็คงจะรู้จักดีเรื่องของโกะใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่เราภูมิใจมากเลยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราก็ยังทำอยู่นะฮะก็คือโดยความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนเนี่ยเราได้จัดหลักสูตรขึ้นมานะครับเพื่อเอาหลักสูตรนี้ไปสอน เรียกว่าออนไลน์ในยุคนั้นนะฮะก็คือสอนทางไกลที่โรงเรียนไกลกังวลหัวหินนะฮะ
อื ม อ๋อใช่ครับ
ทางท่านผู้อำนวยการก็จะต้องเอาครูที่นี่เนี่ย
ไปสอนที่โรงเรียน
ใส่รถเนี่ยขนไปทุกสัปดาห์เลยนะฮะไปที่ห้องส่ง
อ๋อ แล้วก็ถ่ายทอด
ใช่แล้วก็ไปถ่ายทอดที่นั่นตลอดนะฮะจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี
ครับ อ๋อ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วฮะเนี่ย
อืม
นะครับที่วังไกลกังวลหัวหินเลย
อื
นะครับ
ม
และทุกวันนี้ก็ยังมีรายการที่ออกทีวีดิจิตอลอยู่
ครับ
นะฮะโรงเรียนก็ได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับจนทั้งถึงวันนี้และเมื่อปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ยก็เราได้ฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีนะฮะเราจะก้าวไปสู่ ในอนาคตต่อไปนะครับ
อืม
และที่เราจะ ต้อง กล่าวถึงที่อดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการปัจจุบันเนี่ยได้เน้นย้ำตลอดนะครับก็คือที่มาที่ไปของ
ครับ
ACC ที่มาที่ไปของคณะเซนต์คาเบรียลนี่เองครับผู้ก่อตั้งคณะเซนต์คาเบรียลครับเป็นเรียนเชิญเลยครับ
อันนี้คือคนที่ให้อุดมการณ์ กับพวกเดเราว่า ท่านเนี่ยเป็นนักบวชหรือเป็นบาทหลวงชาวฝรั่งเศส แล้วก็เป็นคนที่รัก เด็กจนๆน่ะเด็กชาวบ้านห่วงเขาเหลือเกินสมัยนู้นศตวรรษที่สิบเจ็ดนั่นนะครับ เพราะท่านเกิดประมาณปีหนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบสามเนี่ยครับแล้วก็สิ้นเมื่อปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเนี่ยก็
อืม อืม ครับ
สามร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
อืม
ท่านก็เป็นห่วงอ่ะสังคมฝรั่งเศสก่อนการปฏิวัติเนี่ย
อืม
ก็มีความยากความจนชาวบ้านเดือดร้อน ในฐานะที่เป็นบาทหลวง
อืม
ท่านก็ดูแลในเขตวัดเขตโบสถ์เนี่ย
ครับ
ก็อยากจะให้อนาคตกับลูกหลานของชาวบ้านอย่างน้อยอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นและมีคุณธรรมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ทำตรงนี้ขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะเด็กนะ สตรี คนเจ็บคนป่วยคนแก่ก็เปิดบ้าน
อืม
สงเคราะห์เอาไว้หลายๆที่
อืม
แล้วก็อาสาหาคนมาช่วยแล้วผู้ร่วมอุดมการณ์ของท่าน ท่านเนี่ยชื่อหลุยส์มารี แห่งเมืองมองฟอร์ต
อืม
ก็เลยหลุยส์มารีเดอมองฟอร์ตเนี่ยครับ
ครับ
ท่านหา ลูกทีมเข้ามา แรกๆก็มีแค่ห้าหกคน
ครับ
ตอนหลังขยายมาเรื่อยๆแล้วก็ ขยายไม่ใช่เฉพาะในฝรั่งเศสเท่านั้นออกไปทางยุโรปทางอเมริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็มาถึงเอเชียเราเหมือนกัน
อืม ครับ
ประเทศไทยก็ส่งรุ่นแรกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด
อืม
เพราะว่าคุณพ่อโคลัมเบซึ่งสร้างโรงเรียนอัสสัม วัดอัสสัมหรือโบสถ์อัสสัมเนี่ย ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ช่วยเด็ก ทั่วๆไปเหมือนกันเด็กรอบๆนั่นแหละที่ไม่มีท่านมองว่าเด็กไทยต้องการการศึกษาเพราะว่า
อืม
มันจำเป็นและท่านก็ทำงานที่โบสถ์ด้วย
ครับ
ทำยังไงถึงจะมีคนช่วยท่านบอกว่าทำงานโบสถ์อย่างเดียววัดอย่างเดียวก็ไม่ไหวละ
อืม
ก็เลยคิดว่าหาคนมาช่วยดีกว่ากลับไปประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ไปเจอกับอธิการ
อืม
ใหญ่ของคณะเนี่ย
ครับ
ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ไปถามว่ายินดีจะมาเมืองไทยไหมเพราะว่าไปหลายไปหลายกลุ่มละไปถามหลายกลุ่มไม่มากันเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็มาถามกลุ่มนักบวชที่ชื่อว่าคณะบราเดอร์เซนต์คาเบรียลเนี่ย
ครับ
ก็ ทางผู้ใหญ่บอกมาสิ เราก็ส่งบเดอร์ห้าท่านแรกมา
อืม อืม
ท่านที่ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการแต่งตำรา
ครับ
ก็คือหนึ่งในห้าคนที่มาบเดอร์
อืม
ฟรองซัวฮิแล
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยคือคนผู้ให้อุดมการณ์
อืม
มาเมืองไทย ก็ทำเหมือนท่าน
อืม
เด็กที่ต้องการการศึกษาต้องการอนาคต ก็ เรามาเริ่มที่อัสสัม
อืม ครับ
บางรัก แล้วก็ขยายไปที่สังกะเบรียน
อืม
ต่อไปที่เชียงใหม่ แล้วก็มาที่ ACC นะครับเป็นโรงเรียนที่สี่
อืม
และหลังจากนั้นก็มีสถาบันโรงเรียนของเราก็สิบกว่าที่
ครับ
เนี่ย เราเราคติพจน์ของท่านที่ทำงานก็คือไม่ได้คิดหวังอะไรเลย ทำทุกอย่างเพื่อเด็กเพื่อชาวบ้านเพื่อสังคมเพื่อ เพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวทำ
ครับ
ทุ่มให้ทุกอย่างไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม
คาดหวังว่าสิ่งนี้ทำเพื่อพระเจ้าจะได้มองเห็นว่านี่คือคนคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าตัวเล็กๆทำเพื่อพระองค์
ครับ อืม ครับ
โดยการดูแลรับใช้เด็กๆประมาณอย่างเงี้ยในการทำให้การศึกษาบ้างให้ ความรู้ แล้วก็ให้การสงเคราะห์กับกลุ่มอื่นๆก็เลยเป็นผู้ที่ อยู่ในดวงใจของเรามาตลอดและผู้ให้อุดมการณ์ให้กับเราเราก็ทำเช่นนั้น
ครับขอบพระคุณมากครับ
ตรงกลางนะครับก็เป็น
เออ คงอีกนิดเดียวอ่าเอาแบบสั้นๆเนาะพี่พี่นวัดอ่าเชิญเลยครับ
อ่าสั้นๆครับตรงกลางของเราเนี่ยนะฮะผมก็คงจะเป็นไฮไลท์ของ Hall of Fame ของเรานะฮะก็คือศิษย์เก่าที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนเป็นหลักแล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงนะฮะและทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติสังคม ด้วยนะครับก็จะมีชื่อแล้วก็เกียรติประวัติของทุกท่านที่ได้รับการคัดเลือกจากทางศิษย์เก่าผู้อาวุโสหลายท่านเลยนะครับทั้งสมาคมแล้วก็มูลนิธิที่เข้าร่วมกันประชุมนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็ดูคร่าวๆนะครับ
เรียงตามลำดับไปใช่ไหมครับ
เราจะเป็นการคัดเลือกปีต่อปีไปนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการที่ที่เรียงตามการคัดเลือกมากกว่าครับ
อืม เริ่มมีการคัดเลือกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็จะเป็นศิษย์เก่าที่เราตั้งเป็นคณะกรรมการทุกปีนะฮะ
ครับ
ว่า เป็นที่รู้จักกันไหมแล้วก็เอา คุณสมบัติของกรรมการเนี่ยเข้ามาก่อนเลยนะฮะ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่ให้ศิษย์เก่าเนี่ยเสนอชื่อนะฮะผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นศิษย์เก่าที่อยู่ในหอเกียรติยศของเรานะฮะ เราเคยมี รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะครับก็บางส่วนท่านก็ได้
ครับ
รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นมาด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นศิษย์เก่าดีเด่นที่ได้รับรางวัลหอเกียรติยศตรงนี้นะฮะ
อืม ครับ
เราเน้นถึงการที่เขาได้สร้างคุณงามความดีนะฮะและได้กระทำโดยสม่ำเสมอ
อืม
นะครับไม่ใช่เพียงฉับฉวย
ครับ
นะฮะนั้นก็จะมีหลายท่านที่มีอยู่ทั้งทุกด้านตรงนี้เลยนะครับ จริงๆเราก็เตรียมตัวที่จะมีศิษย์เก่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทุกปีนี้ก็จะมีการเสนอเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นบางอันนี้เราก็เก็บภาพประวัติศาสตร์ของเราเอาไว้ก่อน นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ฮะคือห้อง Hall of Fame ของเรา
ครับ
มีนักการเมืองที่ถือว่าได้ประสบความสำเร็จใน อาชีพการเมือง
ครับ
ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของเรา
ครับ
อยู่ท่านหนึ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ก็คือคุณสมัคร
คุณ
สมัครสุนทรเวช
สมัคร
สุนทรเวชนะครับ
ครับ
มีท่านหนึ่งแล้วก็คุณหญิงปัทมาเพิ่งได้รับ เลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ว
ครับครับล่าสุด
ตอนนี้ท่านก็มีบทบาท
ทางด้าน
ทางการกีฬาของประเทศไทยและ
การกีฬาสูงมากเลยครับ
ของโลกนะ
ครับคุณหญิง
ครับ
ตอนนี้ท่านก็เป็นคณะกรรมการของโอลิมปิกและประชุมอยู่ที่ประเทศจีนอยู่ขณะนี้นะครับเกี่ยว
ปัทมา
ครับ
กับเรื่องกีฬาโอลิมปิกดูหาว่าประเภทกีฬาที่จะมีใน อนาคตเนี่ยทั้งอีกสองปีสามปีข้างหน้านี้จะมีอะไรบ้าง ซึ่ง ท่านก็ส่ง ข่าวสารขึ้น เฟซบุ๊ก ของท่านเป็นประจำผมก็ follow ท่านอยู่ แล้วก็
ที่
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้หญิงกล้าทำงานแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ ทุ่มเทให้กับ ลูกๆเป็นต้นนักกีฬาที่ท่านดูแลคือแบดมินตันสมาคมแบดมินตันประเทศไทยเนี่ยก็ประสบความสำเร็จจากท่านเหมือนกัน
ครับ
ก็มีนักธุรกิจอีกหลายท่านเนาะอยู่ในนี้ซึ่ง
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำผู้ประสบความสำเร็จอย่างมากทางธุรกิจเนี่ยในประเทศไทยนะครับ ก็มีใครบ้างท่าน
เอ่อ
เยอะ